สิทธิประโยชน์ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันที่ ห้า กันยายนก็เป็นวันแรกนะครับ ที่เขาเปิดรับลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเขาได้ให้ข้อมูลนะครับว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับนะครับ ทั้งคนเดิมและรายใหม่ที่จะต้องลงทะเบียนใหม่เนี่ยนะครับ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ค่าซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดแก๊สหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อรอบ สาม เดือน กรณีกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือน เงินช่วยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครอบครัวตามที่จ่ายจริง เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครอบครัวตามที่จ่ายจริง ในส่วนของเงินพิเศษของผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หาบเร่แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็ก จะได้รับ ส่วนลดก๊าซหุงต้ม พี ที ปตท หนึ่งร้อย บาท ที่ร้านจำหน่ายที่ร่วมรายการ เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้ นะครับ ตรงนี้เป็น สวัสดิการที่เขาจัดให้ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคาดว่าใน ส่วนของการลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้รับสวัสดิการเหล่านี้ ส่วนจะได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้หรือไม่ก็คงเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลตามที่จะกำหนดออกมาในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่ง คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินกว่า ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้าน กว่า ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับ เพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย และผู้ต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ราคาสินค้าและค่าครองชีพที่ยังคงสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีบัตรแล้วก็ตาม ท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แล้วก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ตามที่กล่าวมานะครับ